ภาพที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา นั่นคือความสูญเสียที่เกิดจากหม้อน้ำนั้นอุดตัน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสังเกตวิธีดูว่าหม้อน้ำนั้นอุดตันมีอาการอย่างไร ก็สิ่งที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดูตัวนี้ก็คือหม้อน้ำชื่อเรียกว่าหม้อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำนั้นก็จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือหม้อน้ำที่ใช้กับเกียร์ที่เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาก็คือแบบใช้เท้าเหยียบคลัตช์ก่อนที่เข้าเกียร์นั่นคือเป็นหม้อน้ำที่มีทางเข้าของน้ำทางออกของน้ำเพียงสองช่อง จะไม่ซับซ้อน ส่วนมากแล้วก็จะเป็นรถรุ่นเก่าๆส่วนหม้อน้ำที่ผมจะพูดถึงอีกแบบหนึ่งในวันนี้สำหรับหม้อน้ำอุดตันนั้นก็คือหม้อน้ำสำหรับรถยนต์ที่ใช้เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นั้นหรือว่าเกียร์อัตโนมัติ น้ำจะต้องถูกไหลไปเพื่อระบายความร้อนให้กับเกียร์นั้นตลอดเวลาขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน และหม้อน้ำที่ใช้ในเกียร์ออโต้ก็ยังเอาน้ำนั้นไปหล่อเย็นระบบระบายความร้อนของน้ำมันเครื่อง และระบบระบายความร้อนของน้ำมันหล่อลื่นต่างๆที่อยู่ในเกียร์และที่อยู่ในเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าการตันของหม้อน้ำนั้นตันได้สองแบบ แบบแรก ตันเพราะสนิมและตะกรัน แบบที่สองตันเพราะน้ำมันหล่อลื่นอุดตันตามช่องทางเดินของน้ำเนื่องจากระบบหล่อลื่นนั้นบกพร่อง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าบกพร่องอย่างไรทำไมหล่อลื่นทำไมน้ำมันหล่อลื่นถึงมาผสมอยู่ในน้ำในน้ำของหม้อน้ำได้ ก่อนที่เราจะไปฟังการอุดตันทั้งสองแบบก็คือแบบอุดตันจากตะกรันและอุดตันจากน้ำมันหล่อลื่นนั้น เราจะต้องไปดูหลักการทำงานของเครื่องยนต์ก่อนว่าต้นเหตุหรือว่าต้นทางที่ทำให้เครื่องยนต์ตันนั้น ตันได้อย่างไร มันร้อนได้อย่างไร เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันมีที่มาอย่างไรความร้อน หลายท่านสงสัยว่าบางครั้งเนี่ยไปเดินหน้ากระโปรงรถแล้วมีไอร้อนออกมา บางคนสงสัยว่ามาจากไหน บางคนเข้าใจ บางคนไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าต้นเหตุของความร้อนในรถยนต์นั้นร้อนมาจากไหน มีที่มาอย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วให้ท่านมองที่ลูกสูบที่กำลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั้น นี่คือเครื่องยนต์จริงๆที่ผมเอามาจำลองให้ทุกท่านที่ฟังผมอยู่ให้เกิดความเข้าใจว่า ในระบบหล่อเย็นของรถยนต์นั้น จริงๆแล้วมีต้นเหตุจากการสันดาปของเครื่องยนต์ หลักการทำงานของมันก็คือลูกสูบนั้น จะเลื่อนลง เรื่อยๆเลื่อนลงเรื่อยๆการเลื่อนลงนั้นทำให้ลิ้นไอดีนั้นเปิด อากาศจะไหลลงไปในกระบอกสูบ หลังจากนั้นแล้ว ลูกสูบจะเลื่อนขึ้น เป็นจังหวะอัด ลิ้นทั้งสองนั้นจะทำการปิด ลิ้นทั้งสองก็คือลิ้นไอดีและลิ้นไอเสีย พอปิดปั๊บก่อนถึงศูนย์แต่บนเล็กน้อยจะมีการระเบิด หรือว่าประกายไฟที่ออกจากหัวเทียน แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็จะเกิดจากการลุกไหม้ด้วยตัวของมันเองด้วยการอัดตัวของอากาศอย่างรุนแรง เมื่อระเบิดแล้วลูกสูบจะเคลื่อนที่ลง เคลื่อนที่ลง จากนั้นก็เป็นจังหวะคายลูกสูบจะเลื่อนขึ้น ลิ้นไอดีจะปิดลิ้นไอเสียจะเปิดทำให้มีการคายไอเสียที่เกิดจากการจุดระเบิดนั้นออกไปทางไอเสีย เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งกลวัฏในการจุดระเบิดเครื่องยนต์หรือหนึ่งกำลังงานนั้นเพลาข้อเหวี่ยงจะต้องหมุนครบสองรอบคือเจ็ดร้อยยี่สิบองศาทำให้เกิดจังหวะกำลังงานหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นแล้ว นั่นคือหลักการทำงานของเครื่องยนต์ ว่าความร้อนนั้นมาจากไหน ความร้อน จุดที่ร้อนมากสุดก็คือจุดที่เป็นส่วนบน ส่วนบนส่วนนี้ ส่วนบนส่วนนี้ นั่นคือจุดที่มีความร้อนมากสุดอุณหภูมิมากที่สุด เนื่องจากว่าเป็นจุดที่มีอุณหภูมิร้อนเพราะเกิดการลุกไหม้ ดังนั้นแล้วระบบหล่อเย็นที่ผมพูดถึงนี้ก็คือ นำเอาน้ำนั้น มาหล่อเย็นบริเวณรอบๆนี้นี่คือบริเวณที่น้ำน้ำหล่อเย็นที่ไหลมาจากหม้อน้ำนั้น มาหล่อเลี้ยง แล้ว ไหลออกไป อย่างภายนอก เป็นการแลกเปลี่ยนเอาความร้อนที่อยู่ในรอบเครื่องยนต์นั้น ออกไปถ่ายเทความร้อนที่อยู่หน้าหม้อน้ำแล้วเอาความเย็นของน้ำที่อยู่หน้าหม้อน้ำนั้นไหลกลับคืนออกมาเข้ามาอีกเช่นเดิม เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือหลักการว่าสาเหตุที่เครื่องยนต์ร้อนนั้น ร้อนเพราะเกิดการลุกไหม้หรือการสันดาปด้วยตัวของมันเองนั่นเองจึงเกิดเป็นความร้อนดังนั้นความร้อนนี้ เครื่องยนต์ต้องการระบายความร้อนให้อยู่ในอุณหภูมิที่ทำงานปกติก็คือเก้าสิบองศา แต่ถ้าหม้อน้ำของท่านอุดตัน หรือระบบหล่อเย็นของท่านอุดตันหรือไม่ดีการไหลวนไม่ดีทำให้ชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่บริเวณเสื้อสูบหรือฝาสูบนั้น มีการชำรุดทรุดโทรม ตามระยะเวลาที่ระบบหล่อเย็นนั้น เกิดขึ้นนานหรือยังไม่นานเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการแก้ไขนั้นแก้ไขอย่างไร ก่อนที่จะไปฟังวิธีการแก้ไขและวิธีการซ่อมหม้อน้ำหลังจากรู้ตัวหรือว่าเรารู้สึกว่าหม้อน้ำของเรานั้นอุดตัน เราลองมาฟังหลักการทำงานของระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์นั้นทำงานอย่างไร อันดับแรกก็คือหลังจากคนขับรถนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ สายพานก็จะทำการหมุน นี่คือสายพาน รถบางยี่ห้อบางรุ่นใช้สายพานหนึ่งเส้นสามารถขับเคลื่อนได้ทั้งอัลเทอร์เนเตอร์ ขับเคลื่อนได้ทั้งปั๊มน้ำ ขับเคลื่อนได้ทั้ง คอมเพรสเซอร์แอร์ คือใช้สายพานเส้นเดียว เพราะฉะนั้นแล้วรถบางรุ่นใช้สายพานหลายเส้น เมื่อคนขับทำงานสตาร์ทเครื่องยนต์ สายพานก็จะหมุน ทำให้ปั๊มน้ำก็จะถูกหมุนไปด้วยนี่คือปั๊มน้ำจริงๆของรถยนต์ ถูกหมุนไปด้วย เมื่อปั๊มน้ำหมุน ใบพัดของปั๊มน้ำที่อยู่ช่วงหน้านี้นี่คือใบพัด ใบพัดอยู่ด้านหน้า ก็จะถูกหมุน พัดเอาของเหลวซึ่งบรรจุอยู่ใน หม้อน้ำนี้ ไหลเข้าไปในเครื่องยนต์ ในท่อด้านล่างเนี่ยคือท่อด้านล่าง ท่อรถยนต์ท่อหม้อน้ำนั้น ก็จะมีอยู่สองท่อหลักๆใหญ่ก็คือท่อล่างและท่อบน ท่อล่างไหลเข้าท่อบนไหลออก ก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าทำไมถึงไหลออกไหลเข้าด้านล่างไหลออกด้านบนเดี๋ยวเล่าให้ฟังที่หลัง หลังจากคนขับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วปั๊มน้ำก็ทำงาน ปั๊มน้ำทำงานหมุน ทำให้น้ำที่อยู่ในหม้อน้ำนั้น หมุนเข้าไปในเครื่องยนต์ แล้วไปวนบริเวณลูกสูบที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา รถยนต์สี่สูบก็สี่ลูกหกสูบก็หกลูกแปดสูบก็แปดลูก วน วนไป แล้วก็มาออกทาง ท่อน้ำเส้นนี้ แล้วก็ไปที่หม้อน้ำ หม้อน้ำรถทุกคันจะมีหม้อน้ำ มีหม้อน้ำเล็กมีหม้อน้ำใหญ่หม้อน้ำที่มีหม้อน้ำสองช่องสามช่องแล้วแต่ขนาด ขนาดไม่เหมือนกัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อน้ำ ไหลเข้ามาแล้ว ก็จะไหลกลับเข้าไปในยังท่อล่างอีก แล้ว เอาความร้อนที่อยู่บริเวณรอบๆลูกสูบที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ท่านเห็นลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั้น ก็จะถูกนำพาออกไปข้างนอกโดยท่อน้ำตัวบน ท่อน้ำตัวบน ขณะเดียวกัน ท่านก็ขับรถไปข้างหน้า ลมก็ปะทะเข้ามา ลมก็ปะทะเข้ามา ทำให้ ความร้อนที่อยู่หน้าหม้อน้ำนั้นถูกระบายสองอย่างก็คือ พัดลมระบายความร้อนที่เป็นพัดลมไฟฟ้า หรือรถยนต์บางท่านอาจจะเป็นพัดลมฟรีปั๊มหรือพัดลมระบายความร้อนแบบชนิดใดก็ตาม เมื่อ น้ำถูกแลกเปลี่ยนความร้อนแล้ว ก็จะ ไหลกลับคืนทางท่อล่างเข้าไปยังหล่อเลี้ยงอย่างลูกสูบหรือชิ้นส่วนต่างๆที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ส่วนหนึ่ง ที่เป็นตัว ควบคุมอุณหภูมิของน้ำในเครื่องยนต์นั้นก็คือวาล์วนี่คือวาล์ว วาล์วนี่คือวาล์วโดยทั่วไปแล้วจะเป็นวาล์วแบบนี้ ยกเว้นรถยนต์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นวาล์วไฟฟ้าตรงนั้นผมจะไม่พูดถึงผมจะพูดถึงส่วนมากที่ใช้กันคือวาล์วแบบนี้ วาล์วน้ำ มีหน้าที่ รักษาอุณหภูมิให้กับเครื่องยนต์ ที่ ติดตั้งอยู่ในเครื่องยนต์นั้น จะรักษาให้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ องศา นั่นเอง เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนแรก วาล์วน้ำตัวนี้ ก็จะปิดอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อน้ำยังไม่มีการไหลวน อุณหภูมิของบริเวณลูกสูบที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็จะเกิดเป็นความร้อนขึ้นสูง พอความร้อนขึ้นสูงปั๊บ วาล์วน้ำนี้ก็จะเปิดหุบออกมาทางออกมา เปิดทางเดินของน้ำเพราะฉะนั้นแล้ว การทำงานหลักการทำงานของระบบระบายความร้อนรถยนต์ก็คือ เมื่อวาล์วน้ำทำการเปิด ใบพัดของปั๊มน้ำนั้นก็จะ นำของเหลวที่เป็นน้ำร้อนนั้นออกไปยังท่อบน แล้วไหลวนมายัง ท่อล่างอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนด้านหน้าก่อน แล้วไหลออกมาด้านล่างด้านล่าง เพราะฉะนั้นแล้ว รถยนต์บางท่าน เอาวาล์วน้ำออก บางคนบอกดี บางคนบอกไม่ดี วันนี้ผมยังไม่พูดถึงข้อดีข้อเสียของการเอาวาล์วน้ำออก แต่ผมจะพูดถึง ความร้อนของรถยนต์ที่เกิดจาก ความร้อนนั้นอุดตันเนื่องจากหม้อน้ำอุดตันนั้นมีอาการอย่างไร สิ่งแรกที่เห็นก็คือ ระบบปรับอากาศรถยนต์ของท่านนั้นไม่มีความเย็น สาเหตุก็เนื่องจากว่า ในระบบปรับอากาศของรถยนต์นั้น ต้องการ มีการมีจุดควบแน่นอยู่หน้าหม้อน้ำซึ่งมีแผงคอนเดนเซอร์ติดตั้งอยู่ การควบแน่นนั้นเป็นศัพท์ทางวิชาวิทยาศาสตร์ผมจะไม่พูดถึงเพราะเกี่ยวโยงถึง ฟิสิกส์เคมีต่างๆฟังแล้วเข้าใจยากเอาเป็นว่าความร้อนของรถยนต์นั้นเกิดขึ้นได้สองกรณีกรณีแรกเกิดจากการสันดาปกรณีที่สองเกิดจากแผงคอนเดนเซอร์ที่อยู่หน้าหม้อน้ำนี้ อุดตัน เกิดการอุดตัน พอแผงอุดตันปั๊บ การแลกเปลี่ยนความร้อนนั้นก็ไม่ดีพอทำให้การไหลของน้ำยาหรือสารทำความเย็นนั้นส่วนมากแล้วจะเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ไหลอย่างช้าๆ ทำให้แผงคอยร้อนนั้นเกิดเป็นความร้อนสูง เมื่อแผงเกิดเป็นร้อนสูงพัดลมพัดจากด้านหน้าไปด้านหลังทำให้หม้อน้ำนั้นรับความร้อนโดยตรงจากด้านหน้าเพราะฉะนั้นแล้ว น้ำในหม้อน้ำ ก็จะ เดือดขึ้นมาทันที ถ้าระบบปรับอากาศรถยนต์ของท่านนั้น ไม่ดีพอ ระบายความร้อนไม่ดีพอนั่นหมายถึงทำไมรถยนต์ของท่านนั้น แอร์ถึงไม่เย็น หนึ่งในนั้นที่แอร์ไม่เย็น ก็คือแผงคอยร้อนนั้นอุดตัน เพราะฉะนั้นแล้ว นั่นคือหลักการทำงานของระบบระบายความร้อนนั้นทำงานอย่างไร ระบบหล่อเย็นนั้นทำงานอย่างไรเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านได้ฟังคร่าวๆแล้วที่หน้ากระโปรงรถตัวจริงๆ อันนี้คือหม้อน้ำ หม้อน้ำ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมเล่าว่าน้ำนั้นจะไหลจากท่อล่างของหม้อน้ำเข้าสู่เครื่องยนต์นี่คือท่อล่างเข้าสู่เครื่องยนต์ นี่คือท่อบน ท่อบน ไหลเข้าเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นแล้ว ลักษณะการไหลวนของน้ำนั้น ก็จะไหลไปตามท่อ ที่ท่อเล็กๆน้ำก็จะไหลตามเส้นพวกนี้ ยิ่งรถยนต์วิ่งด้วยความเร็วสูง น้ำยิ่งต้องการไหลผ่านอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแล้ว รถยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้น ความร้อน สูง เป็นเพราะว่าหม้อน้ำอุดตัน ส่วนอุดตันนั้นมีสองแบบ อย่างที่ผมพูดเมื่อตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าอุดตันด้วยน้ำมันหล่อลื่นและอุดตันด้วยตะกรัน สิ่งแรกที่ผมจะต้องพูดก็คืออุดตันด้วยตะกรัน ตะกรันนั้น ป้องกันได้ด้วยการเติมสารหล่อเย็นเข้าไป สารหล่อเย็นนี้มีหน้าที่ป้องกันการเกิดสนิมและป้องกันการเกิดตะกรัน ตะกรันที่พูดถึงนี้ท่านอาจจะมองไม่เห็นแต่ให้สังเกตดูในหม้อกาต้มน้ำว่า จะมีตะกรันนั้นเกาะอยู่บริเวณรอบๆเมื่อท่านนั้นต้มน้ำไปนานๆนั่นคือตะกรัน แต่ถ้าในหม้อน้ำรถยนต์ตะกรันไม่สามารถขยายตัวได้แต่ก็จะพอกอยู่ในรูนี้ที่เป็นช่องทางเดินของน้ำเล็กๆช่องทางเดินเล็กก็ตะวันเป็นเดือนอย่างเดือนเป็นปีก็ ทำให้ความร้อนรถยนต์นั้นสามารถร้อนขึ้นได้ วิธีสังเกตก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าถ้ารถวิ่งเร็วขึ้นความร้อนจะสูง ถ้ารถวิ่งช้าลง ความร้อนก็จะลดลง สาเหตุก็เป็นเพราะว่า ความร้อนที่เกิดจากการเอาน้ำไปหล่อเลี้ยงลูกสูบนั้น ไหลไปแล้ว ไหลไปได้แต่ไหลกลับไม่ได้ไหลกลับได้แต่ไหลอย่างช้าๆนั่นเองเพราะฉะนั้น น้ำจึงไม่ถูกระบายความร้อนหรือน้ำไม่ถูกแลกเปลี่ยนความร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้น วิธีการ ทดสอบ ว่า หม้อน้ำอุดตันหรือไม่ วิธีแรกก็คือด้วยการขับรถดู ยิ่งขับเร็วยิ่งร้อนยิ่งขับนานยิ่งร้อน ยิ่งลดความเร็วลงอุณหภูมิหรือว่าเกจลดความร้อนนั้นจะลดลง ยกเว้นรถยนต์บางท่านใช้ ระดับความร้อนที่ไม่มีเกจวัดความร้อนอันนั้นเป็นการยากที่จะคาดเดาได้ว่าอุณหภูมิรถยนต์ของท่านนั้น อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ นั่นคือวิธีการทดสอบวิธีแรก วิธีที่สองก็คือ นี่นี่เป็นช่องทางเดินของน้ำ หม้อน้ำรถยนต์อันนี้เป็นหม้อน้ำที่ระเบิด ผมไม่ได้ แกะออกหรืออย่างไรเป็นหม้อน้ำที่ระเบิด เป็นรถลูกค้าที่ ซ่อมที่ร้านเนื่องจากตายกลางทางให้ไปลากมา เพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือช่องทางเดินของน้ำที่อุดตัน อุดตัน วิธีวิธีทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ท่านดึง เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนั้นออกมาจากเครื่องยนต์เช็ดให้แห้งแล้วท่านเปิดฝาหม้อน้ำออกมา แล้วท่านก็ถ้าอยากรู้ว่าหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้นตันหรือไม่ ให้ใช้ เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนั้นที่บางๆนั้นแหย่ลงไปตามช่อง หม้อน้ำที่ไม่อุดตันนั้น จะต้องแหย่ลงไปลึก ถึงก้นข้างล่าง ได้สะดวก ยกตัวอย่างสักสองรูสามรู แหย่ลงไปแล้วดึงขึ้น ถ้าแหย่ลงไปแล้วเหล็กหรือว่าก้านวัดน้ำมันเครื่องนั้น ลงไม่ได้ยาก ให้สันนิษฐานว่าหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้น เริ่มที่จะอุดตัน อีกไม่นานจะพอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆก็ นั่นคือวิธีการดูว่า หม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้นอุดตันหรือไม่วิธีแรกก็คือ ด้วยการขับรถดู วิธีที่สองก็คือ ด้วยการ ใช้ก้านวัดน้ำมันเครื่องนั้นแหย่ลงไปตามรูนี้ จริงๆแล้วนี่จริงๆแล้วในรถยนต์จริงๆจะมองไม่เห็นอย่างนี้มองเห็นเฉพาะตรงจุดที่เป็นฝาหม้อน้ำนั่นเอง วิธีสังเกตอีกกรณีหนึ่งก็คือให้เปิดฝาหม้อน้ำออกดู แล้วติดเครื่องยนต์ ขณะเปิดเครื่องยนต์นั้นจะต้อง เย็น แล้วติดเครื่องยนต์ไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาที แล้วดูอาการของน้ำ ขณะที่สิบนาทีผ่านไปแล้วเมื่อ วาล์วน้ำทำการเปิด การไหลวนของหม้อน้ำนั้นจะต้องมีการไหลของทิศทางน้ำนั้นไปทิศทางเดียว นั่นคือ การไหลวนของน้ำนั้น คล่อง มีการ เเคลื่อนที่ดูแล้วชัดเจนว่ามีการเคลื่อนที่ แต่ถ้าหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้นตัน การเคลื่อนที่ของน้ำนั้น แทบจะ อาจจะบางครั้งดูเหมือนตะเกียงฝาสูบนั้น เกิดการรั่วไหลเพราะมีฟองออกมาเพราะฉะนั้นแล้ว วิเคราะห์วินิจฉัยให้ถูกต้องให้ดีเพราะอาการนั้นมันใกล้เคียงกันระหว่างฝาสูบกงเสื้อสูบกงและหม้อน้ำตัน ที่แน่ๆ ถ้าหม้อน้ำตันก็ให้ทดสอบอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการสังเกตดูว่าหม้อน้ำที่เกิดการอุดตันที่เกิดจากน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นนั้นบกพร่องดูอย่างไร วิธีการดูในรถยนต์ของท่านนั้น รถสำหรับบางท่านมีปัญหาเรื่อง ในฝาหม้อน้ำเนี่ยมีคราบน้ำมัน เกาะติดอยู่ คราบน้ำมันมันคราบน้ำมันนั้นก็จะมีอยู่สองสี สีแรกก็จะเป็นสีคล้ายๆออกแดงๆ ผสม กันกับน้ำคือออกมาแดงขาวสีชมพู นั่นคือบ่งบอกให้รู้ว่าระบบการหล่อเย็นของเกียร์อัตโนมัติ หรือ น้ำมันหล่อลื่นต่างๆที่ในเกียร์อัตโนมัตินั้น ทำงานบกพร่อง อาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งรั่วไหล เพื่อเข้ามาผสมกับน้ำ วิธีการรั่วแบบนั้น ท่านสามารถใช้ก้านวัดน้ำมันเครื่องที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่นี้แหย่ลงไปในรู แหย่ตอนที่น้ำมันเย็นนะครับเปิดฝามันออกมาถ้าก้านวัดน้ำมันเครื่องนั้น มีคราบคล้ายๆโคลน นั่นแสดงว่ารถยนต์ของท่านนั้นเกิดการอุดตันจาก การอุดตันของน้ำมันหล่อลื่น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่องก็ตาม ก็ นั่นคือวิธีการสังเกตง่ายๆเคล็ดลับในการตรวจสอบด้วยตัวของท่านเอง ก็วิธีสังเกตต่อไปก็คือการรั่วไหลของน้ำมันเครื่องที่เข้าในหม้อน้ำนั้น รั่วไหลได้อย่างไรจริงๆแล้วผมอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ในเครื่องยนต์นั้น มีช่องอยู่สามช่อง ช่องที่ผมพูดถึงนี้ช่องแรกก็คือ ห้องหล่อเย็นเออห้องเผาไหม้ ห้องเผาไหม้นั้นเป็นห้องที่ ห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์นั้น รถยนต์หลายรุ่น ห้องเผาไหม้แทบจะบาง รถยนต์หลายรุ่นมีช่องบุ๋มลงไปแบบนี้อย่างที่เห็นนี้ เราเรียกว่าห้องเผาไหม้ ห้องเผาไหม้สี่สูบก็สี่ห้องแปดสูบก็แปดห้องเพราะฉะนั้นแล้ว ห้องเผาไหม้นั้น ไม่มีโอกาสที่ น้ำมันเครื่อง และน้ำ จะเล็ดลอดปนเข้ามาผสมกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่สามช่องนี้มีการรั่วไหลถึงกัน ปรากฏอาการจะเป็นดังต่อไปนี้ คือหนึ่ง ถ้าประเก็นฝาสูบแตกรั่วหรือเสื้อสูบ กงหรือมีปัญหาอาจจะเป็นเสื้อสูบฝาสูบอลูมิเนียมอาจจะช่องต่างๆอาจจะผุ หรืออย่างใดก็ตาม ปรากฏอาการจะมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งน้ำดัน น้ำดันออกที่ฝาสูบและที่ฝาหม้อน้ำ เนื่องจากว่าแรงอัดของลูกสูบนั้นสามารถอัด ไปหาทะลุถึงกันได้ทั้งสี่สูบหรือแปดสูบหกสูบก็ตาม นั่นคือหลายท่านอาจจะสงสัยว่าน้ำนั้นดันมาจากไหนดันมาก็คือดันจากแรงอัดของกระบอกของลูกสูบที่อยู่ในปลอกสูบนั่นเอง ส่วนมันเครื่องที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าน้ำมันเครื่องที่อยู่ในฝาหม้อน้ำนั้นมาได้อย่างไร มาได้ก็คือเกิดจากประเก็นเสื้อสูบ หรือฝาประเก็นฝาสูบของท่านนั้นอาจจะฉีกขาด ทำให้ช่องทางเดินของน้ำมันเครื่องต่างๆที่เป็นรูๆนี้ ที่เป็นรูๆนี้สามารถ ไหลเข้าหาถึงกันได้ ช่องน้ำมันเครื่องไหลไปหาช่องทางเดินของน้ำช่องทางเดินของน้ำไหลไปหาช่องทางเดินของ ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแล้ว คือเป็นที่มาของฝาหม้อน้ำของท่านนั้นมีคราบน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็จงไปปฏิบัติตามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าท่านควรจะทำอย่างไร ส่วนต่อไปผมจะเล่าให้ฟังถึงเรื่อง วิธีการซ่อมหม้อน้ำ วิธีการซ่อมหม้อน้ำนั้นถ้าเป็นหม้อน้ำรถยนต์ปัจจุบันส่วนมากแล้วจะเป็นหม้อน้ำพลาสติกซะส่วนมาก หม้อน้ำพลาสติกส่วนมากแล้ว มีข้อดีคือระบายความร้อนได้เร็ว เนื่องจากว่าผลิตด้วยวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม แต่ก็มีวัสดุแต่ก็มีหม้อน้ำหลายๆยี่ห้อหลายรุ่นที่ทำขึ้นมาจากวัสดุที่เป็น ทองเหลืองหรือทองแดงก็แล้วแต่นี่คือการซ่อม หม้อน้ำ โดยการ ถ้าท่านจะซ่อมเองให้ท่านเปิดฝาตัวนี้ออกมานี่คือส่วนบนของ ของหม้อน้ำนี่ นี่คือส่วนบนของหม้อน้ำอันนี้คือที่ปิดฝาหม้อน้ำ อันนี้คือช่องทางเดินของ น้ำที่เข้าไปท่อพักหม้อน้ำ อันนี้คือท่อท่อบน อันนี้คือท่อทางน้ำบน นี่คือจุดครอบบน วิธีการซ่อมท่านสามารถทำด้วยตัวของท่านเองก็คือนำหม้อน้ำนั้น ใช้ แก๊สเป่าในกรณีที่หม้อน้ำของท่านนั้นเป็นสแตนเลสหรือเป็นทองแดงหรือทองเหลืองก็ตาม ให้ท่านใช้แก๊สเป่า เป่าออก ถ้าท่านไม่มีแก๊สเป่าให้ท่านนำ หม้อน้ำของท่านนั้นไปให้ร้านหม้อน้ำเลาะออกให้ หรือให้เขาล้างให้ก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าท่านต้องการจะทำเองก็คือทำอย่างที่ผมบอกเลาะออก แล้วก็เอาเหล็กบางๆลักษณะคล้ายๆเหล็กก้านวัดน้ำมันเครื่อง แหย่ลงไปตามช่องทางเดินของน้ำที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ แหย่ลงไปแหย่ลงไปแล้ว ใช้ น้ำยาล้างหม้อน้ำ จริงๆแล้วน้ำยาล้างหม้อน้ำไม่สามารถชำระล้างได้ระยะเวลาสั้นๆได้สิ่งที่ชำระล้างได้ระยะเวลาสั้นๆคือการทะลวงทะลวงโดยการใช้เหล็กบางๆทะลวงลงไปให้ช่องทางเดินของน้ำนั้น ไป นี่คือทะลวงทะลวงช่องนี้ ทะลวง เหล็กบางๆแหย่ลงไป แต่ถ้าเป็น หม้อน้ำรถยนต์ที่เป็นพลาสติกก็ส่วนมากแล้วถ้าอุดตันก็จะต้องมีการเปลี่ยน ท่านไม่สามารถที่จะทำการถอดล้างแบบนี้ได้ แต่ก็ มี บางแห่งที่รับทำแต่ อาจจะเก็บน้ำไม่อยู่ได้เต็มที่แล้วก็จะรั่วอีกทีเนื่องจากว่ากระบวนการการอัด ไม่เข้าร่องเข้าตะเข็บดีพอสมควรนั่นเอง วันนี้ผมจะมีวิธีการป้องกัน ป้องกันว่าไม่ให้ตะกันนั้นเกิดขึ้นในหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้นป้องกันอย่างไร วันนี้ผม มีสินค้าชิ้นหนึ่งที่ใช้มานานสามสิบเจ็ดปีผมใช้มา ผมใช้น้ำยาหล่อเย็นมาแล้วหลากหลายยี่ห้อแต่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ไม่ได้เพราะ ใช้แล้วมีปัญหากับรถยนต์ของลูกค้ามาค่อนข้างมากมาย แต่มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ผมใช้ก็คือยี่ห้อนี้ สามารถตอบโจทย์ได้คือ เพิ่ม จุดเดือดของน้ำได้ดี ลดตะกันหรือแทบจะไม่มีตะกัน ทำให้การระบายของ น้ำหล่อเย็นของท่านนั้น หรือน้ำหล่อเย็นของรถยนต์ลูกค้าของผมนั้น ระบายได้ดี เจ็ดแปด ปีไม่มีปัญหา กับการเปลี่ยนหนึ่งครั้ง วิธีใช้งานก็คือเติมน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้เข้าไป หนึ่งขวด ใช้ได้กับรถใหม่รถเก่ารถทุกรุ่นรถทุกยี่ห้อใช้ได้หมด ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกับผมได้ ในราคาขวดละสามร้อยห้าสิบบาท พร้อมยินดีพร้อมค่าส่งทุกที่ทั่วประเทศไทย ถ้าสนใจก็เขียนชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ ภายในวันสองวันสินค้าส่งมือถึงท่าน ก็ขอบคุณสำหรับคำ การติดตามในวันนี้และขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้มีกำลังขวัญและกำลังใจที่จะทำคลิปให้ท่านชม ดีๆอีกต่อไป ก็ขอบคุณมากครับ